นี่คือ 3 เคล็ดลับครับในการปิดการขายแบบไม่กดดันลูกค้าเลยนะครับ คุณอาจจะเคยแบบได้ยินว่านักขายบางคนต้องเป็นสไตล์ hard sell เท่านั้น ต้องปิดการขายเร็วๆเท่านั้นถึงจะมียอดขายดี ไม่จำเป็นครับ คุณสามารถเป็นสไตล์นักขายอีกแบบได้ในคลิปนี้ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องกดดันลูกค้า คุณก็สามารถปิดการขายลูกค้าได้ง่ายๆครับ เคล็ดลับที่1ฮะคุณต้องมี mindset ว่าคุณไม่จำเป็นต้องขายแบบ hard sell คุณก็สามารถปิดการขายได้ครับ เพราะว่าการปิดการขายแบบ hard sell เนี่ยมันอาจจะทำได้แค่ใน short term นะ คุณปิดการขายได้เป็นครั้งครั้งแล้วลูกค้าอาจจะยังไม่อยากกลับมาซื้อขึ้นอีกก็ได้ ก็อาจจะซื้อเพราะความรำคาญ แต่ถ้าเกิดคุณปิดการขายแบบไม่กดดันลูกค้าเนี่ยลูกค้าเขาจะมีส่วนร่วมกับคุณมากขึ้น ถึงก็อาจจะพิจารณานานหน่อย แต่พอเขาซื้อทีเนี่ยพอซื้อดีนะครับเขาจะมาซื้อซ้ำประจำอย่างต่อเนื่อง และดีไม่ดีเขาอาจจะแนะนำเพื่อนของเขาให้มาซื้อกับคุณอีก เคล็ดลับที่2ครับวิธีที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อด้วยตัวเองครับผมยกตัวอย่างนะฮะอย่างถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นพ่อแม่นะคุณอยากจะบังคับลูกให้กินผักครับถ้าเกิดคุณบอกลูกว่าลูกต้องกินผักนะลูกต้องกินให้หมดนะถ้าเกิดกินผักไม่หมดไม่ให้ไปเล่นให้ทำนู่นนี่นะครับลูกไม่ค่อยกินหรอกครับเพราะเหมือนเป็นโดนบังคับเหมือนกับคุณกำลัง hard sell กับลูกแต่ถ้าเกิดคุณรู้นะว่าลูกคุณอยากจะเป็นนักกีฬาแล้วคุณบอกลูกว่าลูกควรจะกินผักนะเพราะว่ากินผักก็ทำให้ลูกแข็งแรงลูกเล่นกีฬาชนะนะลูกมันก็อยากกินผักเลยนะเพราะรู้สึกว่ากินผักหรือกินผลไม้กินอะไรก็ได้ครับแต่ขอให้เล่นกีฬาชนะเพื่อนพอเล่นกีฬาชนะเพื่อนก็อยากจะอวดเอามาโชว์พ่อแม่ได้อันเนี้ยคือคุณเป็นการขายให้ลูกคุณปิดการขายด้วยตัวเองให้เขารู้สึกเขาอยากกินผักด้วยตัวเองครับซึ่งถ้าเกิดเราไปใช้งานขายก็เหมือนกันครับคุณก็ต้องเข้าใจปัญหาของลูกค้าก่อนว่าวันนี้ที่คุณคุยกับลูกค้าเนี่ยเขามีปัญหาอะไรครับซึ่งคุณสามารถใช้คำถามประโยคเปิดได้ง่ายๆเลยครับว่าคุณสมชายครับวันนี้คุณสมชายเข้ามาประชุมกับเราคุยสายกับเราเข้ามาที่ร้านเราสนใจอะไรเหรอครับซึ่งคำตอบของลูกค้าก็จะเล่าฟังว่าอ๋อวันนี้ที่ผมเข้าประชุมนะครับผมก็มาเจอคุณเพราะว่าผมสนใจนู่นนี่1 2 3ครับพอคุณรู้ปัญหาลูกค้าแล้วเนี่ยคุณจะถามคำถามลูกค้าอันถัดไปครับหลังจากที่ผมรู้ปัญหาลูกค้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมอยากจะทราบเพิ่มเติมว่าถ้าเกิดตอนนี้ทุกอย่างมันเป็นไปได้สำหรับคุณสมชายเลยครับคุณสมชายอยากจะทำอะไรเหรอครับเพื่อแก้ปัญหานี้ครับซึ่งลูกค้าอาจจะแชร์ว่าอ๋อถ้าเกิดผมทำอะไรก็ได้ผมก็อยากจะมีรายได้มากขึ้นผมอยากจะจ้างคนมากขึ้นอยากจะมีคนทำนู่นทำนี่ให้ทีนี้คุณก็รู้แล้วว่าถ้าเกิดในสถานการณ์ ideal ที่ทุกอย่างเป็นไปได้เนี่ยลูกค้าอยากจะทำอะไรทีนี้คุณพอรู้แล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่เคล็ดลับถัดไปครับซึ่งเคล็ดลับข้อที่3ครับก็คือปรับการนำเสนอของคุณให้ตรงกับที่ลูกค้าต้องการคุณจะเห็นได้ว่าจากข้อที่2เนี่ยคุณไม่ได้เป็นคนยัดเยียดสินค้าให้ลูกค้าเลยนะลูกค้าเป็นคนบอกคุณเองว่าเขามีปัญหาอะไรและถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปได้เนี่ยเขาอยากจะทำอะไรให้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถัดไปนะฮะให้คุณถามคำถามตรงนี้ครับว่าอ๋อฟังดูดีมากเลยครับคุณสมชายครับจะว่าอะไรไหมครับถ้าเกิดตอนนี้สินค้าและบริการของผมฮะมันจะสามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับทางคุณสมชายที่เล่าให้ผมฟังครับซึ่งแน่นอนลูกค้าบอกว่าอ๋อโอเคสามารถนำเสนอได้เลยครับนะจะเห็นว่าคุณน่ะไม่ได้เป็นคนบอกลูกค้าเองแต่ลูกค้าบอกคุณว่าต้องการอะไรแล้วลูกค้าก็อนุญาตให้คุณนำเสนอสินค้าด้วยเหมือนกับว่าทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าอยากซื้อสินค้าด้วยตัวเองเขาขายตัวเองให้คุณเรียบร้อยแล้วครับถ้าคุณต้องการดูเนื้อหาเต็มนะฮะเกี่ยวกับ3เคล็ดลับการขายลูกค้าแบบไม่กดดันเนี่ยดูได้ที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ